นายกรัฐมนตรีล่องเรือตรวจติดตามความก้าวหน้าโครงการ สิบ คลองสวยน้ำใสคนไทยมีสุข ชาวบ้านตะโกนทวงถามเงิน หนึ่งหมื่น บาทดิจิทัลวอลเล็ต นายกตอบกลับปลายปี ด้านพ่อค้าแม่ค้าสะท้อนปัญหาเศรษฐกิจซบเซา ขอรัฐบาลช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ ประชาสัมพันธ์ให้คลองโอ่งอ่างกลับมาคึกคัก เลขาธิการกกต.ลุยเลือกสวระดับจังหวัด กำชับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติแบบเดียวกัน วางแนวทางรับคำชี้ขาดจากศาลรัฐธรรมนูญ ไม่หวั่นเป็นผลบวกหรือผลลบ มั่นใจได้สวสองร้อยคนตามกฎหมาย ประชาชนโหวตคัดค้านการนิรโทษกรรมโดยรวมคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ในเว็บไซต์รัฐสภา โดยมีผู้แสดงความคิดเห็น เก้าหมื่นห้าร้อยสาม คน ไม่เห็นด้วย หกสิบสี่จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ และเห็นด้วย สามสิบห้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ สทนช.เตรียมรับมือสถานการณ์น้ำในฤดูฝน เน้นย้ำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแจ้งเตือนภัยล่วงหน้า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เพื่อลดความเสียหายให้ได้มากที่สุด ตำรวจปคบ.ทลายเครือข่ายนมผงเวียดนาม แอบอ้างสรรพคุณเกินจริง กินแล้วรักษาโรค หรือเปลี่ยนแปลงโครงสร้างร่างกายในเวลาสั้นๆได้ เตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อ